อุปกรณ์ ในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับ คุณต้องมี อย่างน้อยหนึ่งอินเทอร์เน็ต สองคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ เพราะเรากำลังกำลังจะทำธุรกิจออนไลน์ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีอุปกรณ์คือคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต อย่างน้อยก็น่าจะมีแท็บเล็ต แต่ผมแนะนำว่าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับหรือโน้ตบุ๊ก เราจะทำงานต่างๆได้ง่าย ในโน้ตบุ๊ก ครับ แล้วธุรกิจออนไลน์มันต้องลงทุนหรือเปล่า อืม อันนี้ผมตอบว่าครับมันต้องลงทุนครับ อาจจะเป็นการลงทุนอาจจะไม่ใช่เงินก็ได้ เช่นเราจะต้องใช้โน้ตบุ๊กหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ย หากคุณไม่มีเงินที่จะไปซื้อโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตนะครับ เราก็อาจจะเป็นการหยิบยืมก็ได้ แต่ในที่นี้ผม ขอเป็นเอาเป็นว่าควรจะมีเป็นของตัวเองนะครับ ในเมื่อเราตั้งใจที่จะทำธุรกิจออนไลน์จริงๆแล้วนะครับ เราควรจะมีเป็นของตัวเอง จากนั้นก็อินเทอร์เน็ตนะครับ อาจจะเป็นบริการของค่ายต่างๆ แล้วแต่คุณชอบนะครับ นี่แหละครับคือการลงทุนก่อน เมื่ออุปกรณ์เราครบแล้วนะครับ มี คอมพิวเตอร์ มีอินเทอร์เน็ตแล้ว จากนั้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีบ้านนะครับ บ้าน บ้านอะไรฮะ หรือร้านค้าเราไงครับ หรืออาจจะเป็น landing page นะครับ landing page คืออะไร landing page ก็คือ การที่ทำให้คนเนี่ยเข้ามา รู้ว่าเราเนี่ยในนั้นมีสินค้าอะไร มีธุรกิจอะไร หรือกระดาษขาวๆนี่เองครับ เช่น ทำอย่างไรให้คนเนี่ยเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณเนี่ยให้มากที่สุด ซึ่งเราเรียกมันว่า traffic นะครับ จากนั้นเนี่ย ก็ทำให้ เกิดการเคลื่อนไหวของสินค้านะครับ หรือธุรกิจ คือให้เกิดการซื้อขายเนี่ย ผ่านเว็บไซต์ของคุณ จากนั้นเนี่ยคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือรายได้จากตรงนั้นนั่นเอง เพื่อนๆก็ต้องเลือกนะครับว่า ในเว็บไซต์ของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นอะไรสินค้านั้นเป็นอะไร เพื่อนๆต้องโฟกัสก่อน จะเป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เป็นสินค้าหัตถกรรม เป็นสินค้าอะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆต้องหามาลงไว้ในเว็บไซต์นั้น ถามว่าแล้วมันใช่การขายหรือเปล่า อืม เชิงนี้อาจจะไม่ใช่เป็นการขายนะครับ เราอาจจะเรียกมันว่า เอ่อ affiliate marketing คือเอาสินค้าของคนอื่นเนี่ยมาลงขายในเว็บไซต์เราเพื่อให้เกิดการซื้อขายเกิดขึ้น นี่ในกรณีที่เราไม่มีสินค้านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการ ขาย สินค้านั้นๆเนี่ยเราจะเรียกว่าขายหรือเปล่า มันจะต้องเกิดการซื้อขายนะครับ เราจะเรียกมันว่า affiliate marketing หรือ affiliate program นะครับ เราก็ไปสมัครตาม เว็บไซต์ต่างๆ เช่น Amazon นะครับ หรือจะเป็น YouTube หรือจะเป็น Alibaba เป็น eBay นะครับ เราไปสมัครแล้วเราก็จะได้ Affiliate Program เราก็ไปเลือกสินค้าเหล่านั้น เราก็จะได้ลิงก์นะครับ เข้ามาแปะหรือทำแบนแบนเนอร์ในเว็บไซต์ของเรา หรือจ้างโฆษณาอะไรต่างๆ สรุปแล้วประเด็นหลักๆก็คือทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้สินค้าเนี่ยหรือบริการนั้นๆเนี่ยเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ แล้วเราจะได้รับรายได้จากตรงนั้นนั่นเอง จากนั้นครับเราก็วางกลยุทธ์นะครับ เพื่อให้มีการเคลื่อนไหวของสินค้า กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถฝึกฝนได้นะครับ ทักษะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของวิดีโอ ในรูปแบบของคอนเทนต์ต่างๆ เพื่อให้คนเนี่ยสนใจนะครับ ทำให้เขาประทับใจครั้งแรกที่เขาเข้ามาในเว็บไซต์หรือ landing page ของเรานะครับ ให้เขาประทับใจสามารถหยุดเขาเนี่ยให้อยู่ได้ภายใน สิบ วินาทีแรกเนี่ยครับ ให้เขาอยู่ตรงนั้น หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะเกิดการสนใจสินค้าหรือธุรกิจหรือบริการของเรานั้นๆนะครับ เขาก็จะเกิดการซื้อขายเกิดขึ้น แล้วที่สำคัญเราต้องทำเป็นสถิติด้วยนะครับ เช่น คนที่เข้ามาในเว็บไซต์เราเนี่ยหนึ่งร้อยคนจะมีหนึ่งคนเนี่ย ซื้อสินค้าหรือบริการนั้นๆ นี่เป็นสถิติด้วยนะครับ เราจะเรียกมันว่า traffic ที่เข้ามา เพราะฉะนั้นหากเราต้องการลูกค้า สิบ คน เราก็ต้องทำให้คนเข้ามาในเว็บไซต์หรือ landing page ของเราเนี่ย หนึ่งพัน คนนะครับ สถิตินั้นมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความน่าสนใจในเว็บไซต์ของคุณด้วย ครับ และทักษะเหล่านั้นนะครับ มีสอนอยู่ที่ เค โอ เอส หรือ KIssBerry Online School นั่นเองนะครับ